นะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะ ทานอร่อยทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะเราก็ต้อง save เรื่องของทอดก่อนนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะ ทานอร่อยทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะเราก็ต้อง save เรื่องของทอดเนาะพี่นุชก็เลยเอาพริกน้ำปลานะเอาช้อนพริกเติมลงไปอีกนะเพราะว่าให้มีความเผ็ดนิดนึงนะคะเพราะว่าชอบทานเผ็ดนะคะ นะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะทานอร่อยทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะเราก็ต้อง save เรื่องของทอดของมันของหวานนะคะต้อง save แล้วก็เรื่องเอ่อเครื่องดื่มนะน้ำอัดลมต่างๆก็ต้องต้องลดลงนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะข้าวกะเพราเนาะพี่นุชก็เลยเอาพริกน้ำปลานะเอาช้อนพริกเติมลงไปอีกนะเพราะว่าให้มีความเผ็ดนิดนึงนะคะเพราะว่าชอบทานเผ็ดนะคะ เอ่อ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมามีแครอทมียอดข้าวโพดแล้วก็มีเห็ดนะคะแล้วก็มีถั่วลันเตานะคะเพื่อนๆ เออหลายอย่างมากๆเลยเนาะ เออดีด้วยนะเราได้ทานผักเย็นสบายนะคะกำลังเย็นสบาย ทีนี้ก็นั่งทานข้าวนะเกือบหมดจานแล้วแบบดีเนาะไม่ร้อนนะไม่ร้อนแต่ฝนก็ไม่ตกนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ เอ่ออากาศแบบอบอ้าวนะอากาศแบบ กำลังดีกำลังเย็น ทานข้าวกะเพราหมูกรอบผัดผักรวมกันค่ะเพื่อนๆเอ่อจริงๆพี่นุ้ยก็คิดว่าจะไปทานราดหน้าเหมือนเดิมนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็ทานราดหน้าไปแล้วเนาะเนาะพี่นุ้ยก็เลยเอาพริกน้ำปลานะเอาช้อนพริกเติมลงไปอีกนะเพราะว่าให้มีความเผ็ดนิดนึงนะคะเพราะว่าชอบทานเผ็ดนะคะ ก็เลยว่าเปลี่ยนบ้างนะคะเปลี่ยน ก็เลยเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบนะคะผัดผักรวมนะคะ ผักหลายๆอย่างรวมกันนะคะเพื่อนๆจริงๆนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะทานอร่อยทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะเราก็ต้อง save เรื่องของทอดก่อนนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะทานอร่อยทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะเราก็ต้อง save เรื่องของทอดก่อนนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะทานอร่อยทุกอย่างนะแต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะเราก็ต้อง save เรื่องของทอดไม่ได้ทอดเพียงเพราะว่าพี่นุ้ยเห็นแล้วเขาใช้อบเอาเนาะ แต่นี่ว่าเออผัดไม่ได้ทอดเพียงเพราะว่าพี่นุ้ยเห็นแล้วเขาใช้อบเอาเนาะ แต่นี่ว่าเออผัด ทานข้าวกะเพราหมูกรอบผัดผักรวมกันค่ะเพื่อนๆ เออจริงๆพี่นุ้ยก็คิดว่าจะไปทานราดหน้าเหมือนเดิมนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็ทานราดหน้าไปแล้วเนาะมีประโยชน์ ผักมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเออหมูกรอบจริงๆก็ไม่ไม่ค่อยได้อยากจะทานเท่าไหร่เพราะว่าเขาทอดอบนะเขาอบนะเขาใช้อบนะหมูกรอบผัดผักรวมนะคะอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ นั่นนะอ้ำเลยนะคำใหญ่เลยนะคะ คำใหญ่เลยนะคะ ผักเขาก็จะมีบรอกโคลีนะที่ใส่ให้พี่นุ้ยแล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็นะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะ ทานอร่อยทุกอย่างนะ แต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะ เราก็ต้อง save เรื่องของทอดไม่ได้ทอด เพราะว่าพี่นุ้ยเห็นแล้วเขาใช้อบเอาเนาะ แต่นี่ว่าเออผัดทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆ อร่อยมากๆนะคะ คำแรกก็อร่อยเลย ก็เลยว่าเปลี่ยนบ้างนะคะ เปลี่ยน ก็เลยเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบนะคะ ผัดผักรวมนะคะ ผักหลายๆอย่างรวมกันนะคะ เพื่อนๆ จริงๆเอ่อ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละ แต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะ ก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะ รวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมาเย็นสบายนะคะกำลังเย็นสบาย พี่นุ้ยก็นั่งทานข้าวนะเกือบหมดจานแล้วเย็นสบายนะคะกำลังเย็นสบาย พี่นุ้ยก็นั่งทานข้าวนะเกือบหมดจานแล้วทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆ อร่อยมากๆนะคะ คำแรกก็อร่อยเลยไม่ได้ทอดเพราะว่าพี่นุ้ยเห็นแล้วเขาใช้อบเอาเนาะ แต่นี่ว่าเออผักเนาะ แล้วก็หมูกรอบไม่ต้องใส่พี่นุ้ยมากนะ เน้นผักนะคะ พี่นุ้ยก็ คือแบบอร่อยนะคะ ชอบผักอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะพี่นุ้ยก็ของมันของหวานนะคะ ต้อง save แล้วก็ เรื่องเอ่อเครื่องดื่มนะน้ำอัดลมต่างๆ ก็ต้องต้องลดลงนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะข้าวกะเพราเนาะ แล้วก็หมูกรอบไม่ต้องใส่พี่นุ้ยมากนะ เน้นผักนะคะ พี่นุ้ยก็ คือแบบอร่อยนะคะ ชอบผักอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะพี่นุ้ยก็แล้วนะคะ เพราะว่าเขาทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยก็ไปทานประจำนะพอเราไปรบแล้วพี่นุ้ยก็ จะต้องแวะทานทุกครั้งนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะ ก็เลยว่าเปลี่ยนบ้างนะคะ เปลี่ยน ก็เลยเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบนะคะ ผัดผักรวมนะคะ ผักหลายๆอย่างรวมกันนะคะ เพื่อนๆ จริงๆหมูกรอบผัดผักรวมนะคะ อร่อยๆค่ะได้ทอดเพราะว่าพี่นุ้ยเห็นแล้วเขาใช้อบเอาเนาะ แต่นี่ว่าเออผัดนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะ ทานอร่อยทุกอย่างนะ แต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะ เราก็ต้อง save เรื่องของทอดแบบดีเนาะ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน แต่ฝนก็ไม่ตกนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ เอ่ออากาศแบบอบอ้าวนะ อากาศแบบ กำลังดีกำลังเย็นของมันของหวานนะคะ ต้อง save แล้วก็ เรื่องเอ่อเครื่องดื่มนะน้ำอัดลมต่างๆ ก็ต้องต้องลดลงนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะข้าวกะเพราของมันของหวานนะคะ ต้อง save แล้วก็ เรื่องเอ่อเครื่องดื่มนะน้ำอัดลมต่างๆ ก็ต้องต้องลดลงนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะข้าวกะเพราทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆ อร่อยมากๆนะคะ คำแรกก็อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เกือบหมดจานแล้วเนาะก็อร่อยถูกปากนะคะ ทานอร่อยทุกอย่างนะ แต่ตอนนี้ก็ต้อง save เรื่องทานอาหารนะ เราก็ต้อง save เรื่องของทอดเนาะ แล้วก็หมูกรอบไม่ต้องใส่พี่นุ้ยมากนะ เน้นผักนะคะ พี่นุ้ยก็ คือแบบอร่อยนะคะ ชอบผักอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ นะพี่นุ้ยก็เออ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมามีแครอทมียอดข้าวโพดแล้วก็มีเห็ดนะคะแล้วก็มีถั่วลันเตานะคะเพื่อนๆ เออหลายอย่างมากๆเลยเนาะ เออดีด้วยนะเราได้ทานผักเนาะพี่นุ้ยก็เลยเอาพริกน้ำปลานะเอาช้อนพริกเติมลงไปอีกนะเพราะว่าให้มีความเผ็ดนิดนึงนะคะเพราะว่าชอบทานเผ็ดนะคะ ทานข้าวกะเพราหมูกรอบผัดผักรวมกันค่ะเพื่อนๆ เออจริงๆพี่นุ้ยก็คิดว่าจะไปทานราดหน้าเหมือนเดิมนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็ทานราดหน้าไปแล้วเนาะเออ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมาแบบดีเนาะไม่ร้อนนะไม่ร้อนแต่ฝนก็ไม่ตกนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ เอ่ออากาศแบบอบอ้าวนะอากาศแบบ กำลังดีกำลังเย็นเอ่อ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมาแล้วนะคะเพราะว่าเขาทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยก็ไปทานประจำนะพอเราไปรบแล้วพี่นุ้ยก็ จะต้องแวะทานทุกครั้งนะคะก่อนจะกลับบ้านนะแบบดีเนาะไม่ร้อนนะไม่ร้อนแต่ฝนก็ไม่ตกนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ เอ่ออากาศแบบอบอ้าวนะอากาศแบบ กำลังดีกำลังเย็น ทานข้าวกะเพราหมูกรอบผัดผักรวมกันค่ะเพื่อนๆ เออจริงๆพี่นุ้ยก็คิดว่าจะไปทานราดหน้าเหมือนเดิมนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็ทานราดหน้าไปแล้วเนาะ ทานข้าวกะเพราหมูกรอบผัดผักรวมกันค่ะเพื่อนๆ เออจริงๆพี่นุ้ยก็คิดว่าจะไปทานราดหน้าเหมือนเดิมนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็ทานราดหน้าไปแล้วเนาะเออ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมาไม่ได้ทอดเพราะว่าพี่นุ้ยเห็นแล้วเขาใช้อบเอาเนาะ แต่นี่ว่าเออผัดทานไปเรื่อยๆนะคะทานไปเรื่อยๆอร่อยมากๆนะคะ คำแรกก็อร่อยเลย ทานข้าวกะเพราหมูกรอบผัดผักรวมกันค่ะเพื่อนๆ เออจริงๆพี่นุ้ยก็คิดว่าจะไปทานราดหน้าเหมือนเดิมนะเมื่อวานพี่นุ้ยก็ทานราดหน้าไปแล้วเนาะหมูกรอบผัดผักรวมนะคะอร่อยอร่อยค่ะเออ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมาของมันของหวานนะคะต้องเซฟแล้วก็ เรื่องเอ่อเครื่องดื่มนะน้ำอัดลมต่างๆก็ต้องต้องลดลงนะคะเพื่อนๆมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะข้าวกะเพราเย็นสบายนะคะกำลังเย็นสบาย ทีนี้ก็นั่งทานข้าวนะเกือบหมดจานแล้วเออ หมูกรอบข้าวกะเพราหมูกรอบนั่นแหละแต่พี่นุ้ยแบบอยากจะทานผักเนาะก็เลยบอกให้เขาเอาผักใส่ให้ด้วยนะรวมมาเลยผักอะไรก็ได้ใส่รวมๆมาครับเพื่อนๆ นั่นนะอ้ำเลยนะคำใหญ่เลยนะคะ คำใหญ่เลยนะคะ ผักเขาก็จะมีบรอกโคลีนะที่ใส่ให้พี่นุ้ยแล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็เนาะพี่นุ้ยก็เลยเอาพริกน้ำปลานะ เอาช้อนพริกเติมลงไปอีกนะ เพราะว่าให้มีความเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบทานเผ็ดนะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆ อร่อยมากๆนะคะ คำแรกก็อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ นั่นนะอ้ำเลยนะ คำใหญ่เลยนะคะ <laughs> คำใหญ่เลยนะคะ ผักเขาก็จะมีบรอกโคลีนะที่ใส่ให้พี่นุ้ยแล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็บวกกับเออเราก็เป็นหวัดด้วย แล้วก็อยากจะทานอาหารแบบให้มีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ อร่อยนะคะ อร่อย